รายการที่ 2 มีการพัฒนาโครงการที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนระดับชุมชนและเมือง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว มีการทำงานร่วมกันด้วยการสร้างเครือข่าย โดยจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ร่วมกับโครงการของสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วทุกครั้ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตได้แก่ โครงการ 2-9 เมษา สัปดาห์รักการอ่าน โครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยผลิตสื่อที่หลากหลายให้เหมาะสมกับวัย เช่น เกร็ดความรู้ ทายคำสุภาษิตคำพังเพย ปริศนาคำทาย การทำเหรียญโปรยทาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code เรื่องภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ กระเป๋าหนังสือเคลื่อนที่ ตะกร้าหนังสือเคลื่อนที่ สาระน่ารู้สามมิติ รู้ไว้ใช่ว่า ถุงหนังสือเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น เพราะได้บริการถึงที่